จากที่เราได้นำเสนอการฝึกทบทวนขั้นตอนการปฏิบัติของการลาดตระเวนกันมาในตอนที่แล้ว ในวันนี้เราจะไปชมการปฏิบัติการลาดตระเวนของกองร้อยยานยนต์ที่ 2 กองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทย/ดาร์ฟูร์ครับ
ภารกิจการลาดตระเวนของสหประชาชาติ ที่ได้กำหนดให้กองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทย/ดาร์ฟูร์ ปฏิบัติงานเพื่อความปลอดภัยของพลเรือน สถานที่ และทรัพยากรของสหประชาชาติ โดยแสดงกำลังในเขตพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมด และต้องพยายามเข้าหากลุ่มกำลังต่างๆ รวมทั้งเจ้าที่ท้องถิ่นของรัฐบาลซูดานอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถเข้าพื้นที่ล่อแหลมให้ได้ อาจจะนำไปสู่การได้รับความเชื่อมั่นและความเชื่อถือจากประชาชน ดังนั้นการปฏิบัติตามอาณัติของสหประชาชาติ ในการปฏิบัติภารกิจการลาดตระเวนมีอยู่ 4 รูปแบบนั่นก็คือ การลาดตระเวนรอบฐาน โดยระวังป้องกันอันตรายจากภัยคุกคามของกลุ่มกำลังต่างๆ อีกทั้งการลาดตระเวนระยะใกล้และการลาดตระเวนระยะไกล จะมีรูปแบบที่คล้ายกัน ซึ่งเป็นการเข้าพื้นที่เพื่อพบปะพูดคุยกับประชาชน พร้อมกับการตรวจสอบพื้นที่ต้องสงสัย และในรูปแบบการปฏิบัติภารกิจการลาดตระเวนสุดท้าย คือการลาดตระเวนระยะไกลและพักแรม เพื่อระวังป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับประชาชน วันนี้เป็นการปฏิบัติงานของกองร้อยยานยนต์ที่ 2 เริ่มจากการเตรียมการก่อนออกการลาดตระเวน ผู้บังคับกองร้อยยานยนต์ที่ 2 ดำเนินการจัดกำลังพล อาวุธยุทโธปกรณ์และยานพาหนะ จากนั้นทำการชี้แจงการปฏิบัติต่างๆ ให้กับผู้สังเกตการณ์ทางทหาร ตำรวจ และเจ้าที่ของสหประชาชาติ ที่เข้าร่วมภารกิจการลาดตระเวน ให้รู้ถึงลักษณะภูมิประเทศและการรักษาความปลอดภัย ต่อมาเป็นการตรวจสอบความพร้อมของอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ต้องนำไปปฏิบัติภารกิจการลาดตระเวน รวมถึงการตรวจสอบยานพาหนะทั้งภายนอกและภายในรถ เพื่อให้สามารถใช้งานได้โดยมีประสิทธิภาพ สำหรับภารกิจการลาดตระเวนในครั้งนี้ ผู้บังคับกองร้อยยานยนต์ที่ 2 ได้กล่าวถึงการเดินทางและการปฏิบัติภารกิจว่า
สำหรับความรู้สึกของกำลังพลที่ออกไปปฏิบัติภารกิจในวันนี้ครับรู้สึกมีความภาคภูมิใจครับที่ได้เป็นตัวแทนนะครับของทหารไทยในการปฏิบัติภารกิจในการรักษาสันติภาพ ซึ่งทุกคนนะครับมีความภาคภูมิใจอย่างสูงสุดครับที่ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยในการปฏิบัติภารกิจขอบคุณครับ
จากการศึกษาข้อมูลพื้นที่ปฏิบัติการ จากฝ่ายการข่าวกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทย/ดาร์ฟูร์ รวมถึงการให้ข้อเสนอแนะและการสนับสนุนข้อมูลที่สำคัญ จากผู้สังเกตการณ์ทางทหารและเจ้าที่สหประชาชาติ ส่งผลให้แผนการลาดตระเวนมีรูปแบบที่เหมาะสมในแต่ละภารกิจ และการซักซ้อมก่อนออกปฏิบัติงานนั้นทำให้กำลังพลมีความมั่นใจ และเข้าใจบทบาทในหน้าที่ของตนเอง ซึ่งทำให้ภารกิจการลาดตระเวนแต่ละครั้ง มีความปลอดภัยอย่างสูงสุด ในตอนต่อไปเราจะพาท่านผู้ชมไปติดตามการปฏิบัติงานในรูปแบบต่างๆ ของกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทย/ดาร์ฟูร์ ทีมข่าวภาคสนามกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทย/ดาร์ฟูร์ รายงานจากฐานปฏิบัติการมุกจ้า เมืองมุกจ้า ประเทศซูดาน
ขอบคุณทีม